สวัสดีครับผมสวัสดีด้วยพี่น้องเด้อนะครับมื้อนี้บ่าวตาสิพาพี่น้องนะครับมาเบิ่งคีย์บอร์ดเขามาใหม่นะครับเป็น YAMAHA PSR รุ่น S950 นะครับมาเบิ่งสภาพโดยรวมนำกันขอแจ้งราคาพี่น้องนะครับราคา 18,500 บาทรวมส่งพี่น้องฟังบ่ผิดเด้อพี่น้องเด้อราคา 18,500 บาทรวมส่งนะครับเบิ่งสภาพรวมนะครับของเครื่องนะครับ ที่ขายราคานี่เนาะพี่น้องเนาะริมก็บ่ได้ว่าขาวมากนะครับก็มีเหลืองปนขาวนะครับ ริมก็ย่อนย่อนแน่นะครับ แต่หมองนี้มีห้อยแตกนะครับในท่ากาวไว้พี่น้อง ในท่ากาวไว้หมองนี้นะครับ เลยขายในราคา 18,500 บาทนะครับเห็นบ่พี่น้องนี่เป็นห้อยกาวนะครับ ห้อยกาวโป๊ะไว้หมองนี้นะครับ ริมก็ออกสีขาวติดเหลืองนะครับเห็นบ่สลับกัน ประมาณนี้ เบิ่งไปนำกันครับ ความสวยงามอาจจะบ่สวยงามปานใดนะครับแต่ว่า body นะครับ body ก็ถือว่าก็โอเคพอได้นะครับโอเคนะครับหมองนี้เปลี่ยน volume ใหม่นะครับเปลี่ยนฝาครอบ volume ใหม่นะครับ ผู้ใดหาอยู่นะครับ ถือว่าคุ้มครับราคา 18,500 บาทเดี๋ยวบ่าวตาสิเปิดเครื่องให้พี่น้องได้เบิ่งโดยรวมก่อนพี่น้องกับเบิ่งสภาพมุมสูงโดยรวมรอบเครื่องครับตัวนี้ ก็ประมาณนี้นะครับเบิ่งความคมชัดของตัวหนังสือ เงาบ่าวตาสิบังแน่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะเช็ดทำความสะอาดปัดฝุ่นอีกแน่ก็งามแล้วนะครับบางนี้ โดยรวม เบื้องด้านข้างนะครับ ก็มีรอยขีดข่วนบ้างครับพี่น้อง ราคานี้จังไหนก็คุ้มครับ ด้านหลังประมาณนี้ อ่ะ เปิดเครื่องครับ เปิดเครื่องเช็คริมให้พี่น้องในเบิ้ง ราคา 18,500 บาทรวมส่งแถมกระเป๋าให้ครับ กระเป๋ากระบอกามปานใดดอกครับพี่น้องพอได้ใส่ให้พี่น้องไปนะครับ เบิ้งหน้าจอพี่น้องชัดเจนเป็นจอสี รุ่นนี้จอสี รุ่น PSR S950 จะล่อเปิดเครื่องโดนนิดนึงนะครับ ใส่เวลาหน่อยนึงนะครับในการเปิดเครื่องโหลดเครื่อง ขึ้นมานะครับ เครื่องประมาณนี้พี่น้องผู้ใดหาอยู่ราคา 18,500 บาทก็ถือว่าคุ้มคือเก่านะครับตัวนี้ เบิ่งความคมชัดเป็นจอสีนะครับ จอสีสวยงามเห็นบ่หน้าจอชัดเจนบ่มีเส้นนะครับ เปิด volume ครับ เปิด volume ตัวนี้เปลี่ยนฝาครอบ volume ให้นะครับ เช็คริมนะครับเช็คริมเปิด volume อีกก็ได้จะได้ยินเสียงชัดๆเช็คริมพี่น้องเดี๋ยวฟังครับ มันดังไปมันเบาไปเปิดอีกก็ได้นะครับ ติดทุกริมครับ pitch bend ตัวนี้ modulation ใส่ได้ครับแต่ว่าจะเหนืดแน่ ใส่ได้ครับ pitch bend ใส่ได้ มาที่นี่มาฟังเสียง demo ลด volume ลงแน่ครับเปิด demo เปิดเล่น play นะครับฟังเสียงรอบทิศทาง ของ demo นะครับ เช็คระบบเสียง เสียงดังฟังชัดลำโพงออกทั้งสองข้างนะครับ อาจจะบ่สวยงามนะครับริมอาจจะบ่สวยงามนะครับแต่ว่า body ก็ยังถือว่าทำความสะอาดก็น่าจะงามอยู่พี่น้องนะครับ เสียงดีครับออกชัดเจนเสียงเบสหนักแน่นดี ลำโพงออกซ้ายขวาครับ ประมาณนี้ราคา 18,500 บาทรวมส่ง แถมกระเป๋าใส่นะครับกระเป๋าก็อาจจะลิซิปขาดเนี่ยพี่น้อง เบื้องหน้าจอครับออกไปนะครับ แถมกระเป๋าให้ได้ว่าก็จะซิปขาดหน่อยนึงนะครับมาลองเล่นนะครับจังหวะเบิ้งลองเปิดแต่ละเสียงก็ได้ครับมองนี่ปุ่มนะครับ นี่ครับว่าเห็นบ่ ให้เฮาเบิ่งหม้องนี้นะครับ เดี๋ยวเลือกจังหวะในตัวเครื่อง เลือกจังหวะในตัวเครื่องมาหนึ่งจังหวะนะครับ เห็นบ่ ตัวนี้จะมีหม้องนี้ไฟบ่ติดแต่ว่าใส่ได้ครับ อันนี้เป็นจังหวะในตัวเครื่องครับ ตัวนี้จังหวะตัวนี้ ตัว A ตัว B ตัว C ตัว D เล่นนะครับตัว D เล่นแต่ว่าไฟมันบ่ติดซื่อๆเล่นนะครับ มาที่นี่หยุดมาเปิดจังหวะที่ว่าตาลงไหวนะครับเป็นหมอลำเพิ่น จับคอร์ดเบสครับ เบิ่งเด้อเพื่อตาสิกดในเบิ่ง ใส่ได้ครับ เห็นบ่ แต่ไฟมันบ่ติดซื่อ ลองกดเสียงพิณครับ โซโล่กลองครับ ลองเล่นเสียงหนึ่ง โซโล่กลองเล่นเสียงสองครับ โซโล่กลองครับเล่นเสียงสาม เสียงสี่ เสียงห้าครับ โซโล่กลองเสียงหก โซโล่กลองเสียงเจ็ด เสียง18ใส่ได้นะครับใส่ได้ทุกปุ่มเปลี่ยนจังหวะใหม่นะครับ เป็นการอัดสดๆนะครับ ตัวนี้แถมจังหวะซอยเล่นให้นะครับ กดอัพออกไปกด music ครับ บาตาแถมจังหวะซอยเล่นให้ โซโล่กลอง ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะใส่ได้นะครับเบิ้งด้านข้างๆนะครับกดปุ๊บนะครับเห็นบ่ มันติดนะครับติดใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้นะครับลองเปิดเบิ้งก็ได้นะครับลองเปิดให้พี่น้องเบิ้ง เป็นจังหวะในเครื่องเห็นบ่ อันนี้จังหวะในเครื่อง ครับ ใส่ได้ทุกปุ่มนะครับกดเพิ่มความเร็วนะครับเห็นบ่100หมุนใส่ได้ ประมาณนี้ผู้ใดหาอยู่นะครับคุ้มแท้แน่นอนนะครับราคา 18,500 บาทเป็นคีย์บอร์ด Yamaha รุ่น PSR S950 ตัวนี้นะครับ หน้าจอสีนะครับโอ้ผู้ใดหาอยู่คุ้มแท้แน่นอนครับ แต่ก็จะมีตำหนิเนาะพี่น้องเนาะตำหนิที่ว่ามีห้อย น่าจะแตกติดกาวไว้นะครับตัวนี้ ของลูกค้านะครับมาขายให้นะครับแล้วริมก็จะ ออกสีเหลืองขาวนะครับมีขาวมีเหลืองปนกันนะครับก็จะติดจอนๆแน่แต่ว่าใส่งานได้เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้นะครับแล้วก็ปิดเครื่องนะครับปิด volume ลงมานะครับตัวนี้ก็เปลี่ยนให้นะครับเพราะว่าอันเก่ามันหายรุดหายครับเปลี่ยนให้ใหม่ปิด volume ลงมานะครับแล้วก็ปิดเครื่องจิ้มปุ่มนี้ครับ ค้างไว้แล้วก็ปล่อยนะครับอันนี้ ใส่งานได้โดยรวมนะครับคลิปนี้ก็ขอไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะเอาฝากเบอร์โทรครับ0841289773นะครับบ่าวต้าพ่อลูกสาม Yamaha PSR S950 ราคา 18,500 บาทนะครับรวมส่งมีกระเป๋าให้กระเป๋ากะซิปขาดพี่น้องแถมไปให้ซื้อๆนะครับเอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ